ไปกินทุเรียนกันดีกว่านะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าทุเรียนภาคเหนือของเราเนี่ยนะคะไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะรสชาติอร่อยรสชาติดีแน่นอนค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชิมทุเรียนถิ่นหนาวจากเมืองเชียงรายที่ต้องบอกว่ารสชาติดีพร้อมออกสู่ตลาดปลายเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับ
นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าทุเรียนถิ่นหนาวผลไม้เศรษฐกิจตัวใหม่ของภาคเหนือถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการยกระดับเกษตรกรรมไทยสู่มิติใหม่เมื่อพื้นที่ที่เคยถูกมองว่าไม่เหมาะสมกับการปลูกทุเรียนกลับกลายเป็นแหล่งผลิตทุเรียนคุณภาพดีที่โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวปัจจุบันจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่ปลูกทุเรียนทั่วจังหวัดรวม 3,711 ไร่และขอแนะนำอีกหนึ่งสวนที่ผลผลิตพร้อมออกสู่ตลาดปลายเดือนกรกฎาคมนี้นั่นก็คือสวนของนายธนุเกียรติจันชุมผู้จัดการกองทุนการพัฒนากีฬาแห่งชาติสวนนี้อยู่ที่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายพื้นที่10 ไร่ 3 งานปลูกทุเรียนหมอนทอง500 ต้น
ทุเรียนถิ่นหนาวเชียงรายเนี่ยนะครับมีจุดเด่นที่แตกต่างจากทุเรียนภูมิภาคอื่นๆอย่างชัดเจนก็คือมีรสชาติหวานมันเมล็ดลีบเนื้อแน่นกลิ่นหอมเฉพาะตัวแล้วก็เปลือกบางด้วยนะครับความแตกต่างนี้ก็เกิดจากสภาพแวดล้อมที่เฉพาะเจาะจงก็คือการปลูกอยู่บนพื้นที่ที่สูงเฉลี่ย 400-600 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ 10-35 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองด้วยสภาพอากาศที่เย็นแล้วก็ส่งผลให้ทุเรียนเนี่ยออกดอกแล้วก็ติดผลได้ดีโดยในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปีนะครับซึ่งไม่ได้ชนกับช่วงเวลาการผลิตทุเรียนของภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นั่นก็แปลว่าเราน่าจะได้ชิมทุเรียน
ค่ะ
ถิ่นเหนือเนี่ยปลายเดือนนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใครที่รอชิมผมเองเห็นแบบนี้ก็รอชิมเหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกันว่าจะออกมารสชาติเป็นยังไงนะ
อ่า